โอละนอ แล้วเปิ้นเวินขันเจียมเจ้าเปิ้นเวินขันสู่เปิ้นแฟนเปิ้นขันสู่เขาผัวเขา แล้วนักปันใดกะสิหาบหยาบปันใดกะสิเอาบ่โศกเศร้านินทาพญาฟ้ากะสร้างว่าแต่พานางหางนางมีมพานางเป็นเศรษฐีขี่เรือบินฟรีฟรีย่ำไปเล่นไปเที่ยวน้องบ่เกี่ยวลำเอียงบ่ว่าเจ็ดหรือเสียงเสียวเกียงเมิดหอยรับรองได้ โอ้ยละนอ ละนวล เอ๋ย ละเป็นว่าเดี๋ยวนี้ขันจากเก่ากรรมกาดำเนื้อกรรมมันดาสั่งตั้งซ้ำจำไม่ลามาคิดโหดกาสั่งแต่กุมมารมารดาคิดทำให้บ่มีเลวสันใดดอกขันมารดาแนงนายหรือจะมีบาปหายเว้นของแต่หลังเว้นแต่ข้างผู้กีละก่อนนางมีจังว่าสู้กีผาดบ่มียามเป็นเว้นใดน้อยจีน้ำมาจำจองเว้นใดน้อยจีน้ำมาจำจองเว้นเลยมาจองนาวจำไม่ลาสีลูกจางนี้แหนงนายเขาสั่งกับเบ้นมีแต่ข้าวหลังใส่เส้นเสียใจรูปร่างห่างตามันไม่ห่างโซฟาดิกายาของใส่ใส่ไตเล่ไปไกลใส่มันกำคือสีดำปอดปีคือดำดังกาสมนันเดินสมพ่อแม่เพิ่นกาจับจองลงเรือเสียใจกูเด้นอภาคปอยเมืองบานฉันแลดูแม่น้ำมันฟองฉันแลดูคันแม่น้ำมันฟองใจฉันขาน้องภาคบ้านเมียงมากาดำลองกระเพ่งเพิ่นสมเบากาดำลองเพ่งเพิ่นสมเบาไกลจากเศร้าพี่น้องสิห้ำมังห่างสองห่างสองสิห้ำมังห่างสอง และเป็นว่าเดี๋ยวนี้ขันเว้าทอนั้นกะพอสู่กันฟังเป็นเอาละนอกะที่พ่อปันนี้พ่อข้าวแล้วสิเดินก่อนไปไม่เศร้าพนางสิได้สิพาพี่คอยเดินพร้อมข้าวแล้วสิเดินดงส้มป่าส้มคณาหมู่ไม่ในดาวดานดงดงดานดาวเก้าลุมพลานเดินเมื่นมองเห็นหมู่คณะแนวใหม่จันได้คู่จันแดงพ่วงพี่ดอกลาตีกับป่าเผยแย้มแก้มสีดอกไม่นี่มีอยู่ในดงดอกไม้นี่ขันมีอยู่ในดงมีพงพือผู้อยู่เรื่องบนฟ้าอีกตอนหนึ่งนี่คือกาคือแห้งที่เป็นกลมยำยอมเป็นนั่นเดินมันคือกาคือแห้งพ่วงร่วมรังล้อมซ้อมมึงตีแล้วอายถึงฟ้าแสงหางามรูปนั้นเด้อรูปนั้นเด้อจังว่ารูปร่างนั้นรูปร่างงามทุ่มองค์นั้นเด้อจังว่าสมพ่อคุณคู่คนบ่ป่า จากกันแล้วจากกันแล้วคันนี้ไปก่อนไม่เสาพระนางสิได้สิผ้าพี่ดวงเดือนสิผ้าพี่ดวงเดือนสีหน้านวลแก้นส่วนแน่นาง